กูบอกตรงๆนะ กูนั่งรอมึงเลยก็ได้ อาจารย์มึงอะไม่มาหรอก ยังไงวันนี้มึงก็เสร็จกู กูขอพูดตรงๆ
สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค Jungle ทู นะครับ ครับทุกคนในวันนี้ผมก็จะเดินทางไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับ ก็คือวันนั้นนะผมเนี่ยก็ได้เดินทางไปหาท่านอาจารย์นะ ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็บอกผมว่าเนี่ยให้ระวังลูกน้องของไอ้ทองอินนะ ก็ตอนเนี้ยไอ้ทองอินเนี่ยเหมือนมันจะเป็นโจรนะชุดใหม่นะทุกคน ก็เหมือนมันจะเป็นหัวหน้าด้วยนะ ก็วันนั้นเนี่ยที่ผมไปเนี่ยท่านอาจารย์ก็บอกว่าให้ผมเนี่ยระวังตัวด้วยนะ เพราะว่าก่อนที่ผมจะไปถึงท่านเนี่ย ท่านก็ได้เอ่อแทงเอ่อลูกน้องของไอ้ทองอินไปหนึ่งคนนะทุกคน แต่ว่ามันเนี่ยไม่ตายนะ มันหนีไปได้นะทุกคน แต่ว่ามันเนี่ยรู้ที่อยู่ของท่านอาจารย์มูเซอร์ผมนะ พอท่านอาจารย์บอกว่าเวลาเดินมาเนี่ย ก็ให้ระวังตัวด้วยนะ เพื่อจะเจอพวกมันนะก็ตอนนี้ผมเดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ผมก็เดินทางมาคนเดียวนะครับ กล้องผมก็จะมัวๆหน่อยนะ ก็วันนี้ผมก็เตรียมเอ่อของมาให้ท่านอาจารย์ด้วยนะครับ ก็มีไม่มากนะ ก็มีขนมพวกน้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็ไปรอดูนะว่าผมจะเจออะไรหรือเปล่า แล้ววันนี้ผมก็จะไปหาท่านอาจารย์เนี่ย ท่านอาจารย์จะพาผมไปทำอะไร รอดูด้วยนะครับครับทุกคน ก็ระหว่างที่ผมเดินมาเนี่ย ผมก็หาดูของแปลกไปด้วยนะครับ ก็จะคือก็คือไม้ประตูผีนะทุกคน <coughs> ก็จะเป็นของแปลกนะครับ เกิดขึ้นธรรมชาตินะ ก็ถ้าผมเจอนะผมก็จะตัดไปนะ แล้วก็ <coughs> นำไปให้ท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยปลุกเสกนะทุกคน พอระหว่างที่ผมเดินไปหาท่านอาจารย์เนี่ย ผมก็จะหาดูไปด้วยนะครับ นี่นะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะก็มันต้องปลุกเสกด้วยนะทุกคน ก็วันนั้นนะทุกคน ลูกน้องของไอ้ทองอินเนี่ย ก็ ถูกอาจารย์มูเซอร์เนี่ยแทง ไปหลายแผลเลยนะ แต่ว่ามันเนี่ย หนีไปได้นะทุกคน ท่านอาจารย์ก็บอกผมว่าเรา ตอนเดินมาเดินทางมาเนี่ยก็ให้ระวังด้วย ก็รอ ก็ดูให้ดีด้วยนะครับ เพื่อมันเนี่ยจะดักผมอยู่นะ ก็ใกล้จะถึงที่อาจารย์มูเซอร์อยู่แล้วนะครับทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย มึงนี่หว่า ลูกศิษย์มึงเสือหรือเปล่า
ใครครับ ใครครับ เฮ้ย
ใช่มึงไหม
แล้วใครเนี่ย
มึงจำกูไม่ได้ยังไง
ใคร ผมไม่รู้จัก
มึงอย่าจำได้ วันนั้น ไม่รู้แต่กูจำได้มึงมากับไอ้มูเซอร์ ใช่เปล่า ฮะ
ไม่ใช่
มึงโกหกกูหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
นี่จะเป็นลูกน้องของไอ้ทองอินหรือเปล่า
เฮ้ย
ใช่คนที่ ที่อาจารย์มูเซอร์แทงไหมเนี่ย
กูว่าแล้วต้องเป็นมึง
ไม่ พี่เข้าใจผิดแล้วไม่ใช่ผม
แม่ให้อ้างอะไรฮะ วันนี้มึงมาคนเดียวด้วยดิมึงเสร็จกูแล้ว ไอ้มูเซอร์ มึงมารับจ้างลูกน้องมึงเลย หรือว่าลูกมึง เฮ้ยมึงจะดีไปไหน
จะรีบหนีมานะทุกคน
มึงหนีกูไม่พ้นหรอกอาจารย์มึงไม่อยู่
ผมต้องหนีไกลที่สุดนะทุกคน ผมจะใช้วิชา ที่ผมมีนะ มันยังมาไม่ถึงตัวผมนะทุกคน
ลูกน้องมึงด้วย
ผมจะเอามีดออกมานะทุกคน
วันนั้นมึงทำอะไรกู วันนี้กูจะทำกับลูกน้องมึง
เดี๋ยวผมจะใช้วิชาก่อนนะ
ฮ่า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  สะใจเว้ย ไอ้หนุ่มมึงมานี่ กูรู้นะว่ามึงอยู่แถวนี้ มึงหนีกูไม่พ้นหรอกนะ เห็นมึงอยู่แถวนี้แหละ มาเร็วออกมา กูให้มึงเลือก มึงจะตายแบบทรมานหรือว่าไม่ทรมาน ฮะ
มันตามล่าผมเนี่ยทุกคน
วันนี้ กูรู้สึกดีว่ะ ได้จัดการลูกน้องมูเซอร์แบบง่ายๆไม่มีอะไรขัดขวาง ฮ่าฮ่าฮ่า ทางอยู่ตรงนี้ มึงคงแอบอยู่แถวๆนี้แน่เลย ออกมา
มันมาแล้วนะทุกคน
มึงอย่าให้กูโมโหนะ มึงจะหนีไปไกลสักแค่ไหนวะฮะ ไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวผมจะอ้อมไปข้างหลังมันนะทุกคน
ไอ้หมอนี่มันหายไปไหนของมันวะ เมื่อกี้กูก็เพิ่งเจอมันเอง ไอ้หนุ่ม มึงจะเอามาดีๆไหม ถ้ากูเจอมึงอะ มึงโดนกูแน่ๆ กูเริ่มจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ กูนับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้วนะเว้ย ถ้าห้าขึ้นมาเมื่อไหร่นะมึง มันหายไปไหนของมันวะ เมื่อกี้กูยังเห็นมันวิ่งมาลงช่องนี้อยู่เลย กูก็มองไม่พลาดสายตากูเลยนะเว้ย มึงจะเอามาดีๆไหม กูขอดูใหม่ดิ เมื่อกี้มึงมาช่องนี้ใช่ไหม กูเห็นมึงมาช่องนี้ มึงก็วิ่งลงช่องนี้ แล้วมึงหนีไปไหนของมึงไอ้หนุ่ม กูเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ ไอ้เวร กูไม่ได้มาเล่นตลกกับมึงนะเว้ย มึงอยากให้กูเจอกูจะฟ้อมอย่างนี้แหละมึงจะหนีไปไหนได้วะ กูว่าตอนนี้มึงก็คงนั่งแอบนั่งฟังกูอยู่นี่ กูบอกตรงๆนะ กูนั่งรอมึงเลยก็ได้ อาจารย์มึงอะไม่มาหรอก ยังไงวันนี้มึงก็เสร็จกู กูขอพูดตรงๆ อ้าว อ้าว อ้าวลุง อ้าว อ้าว อ้าวกูยอมแล้วโอ้ยครับอ้าว อ้าวหัวกูอ้าว ปล่อยกูเถอะกูเจ็บหัว
มันเสร็จผมแล้วนะทุกคน ดีนะ ผมเนี่ย เหลี่ยมดีกว่านะครับทุกคน ก็ผมเนี่ยได้พันคอมไปแล้วนะ เข้านะทุกคน แต่ว่า ไม่สามารถถ่ายทุกคนดูได้นะ มันน่าจะรุนแรงกันนะทุกคน นี่ก็จะเป็นลูกน้องของ ไอ้ทองอินนะทุกคน ก็มันได้ถูกผมเนี่ย จัดการแล้วนะ ก็น่าจะเป็นคนเดียวกับที่ อาจารย์มูเซอร์เนี่ยได้แทงมันไปนะทุกคน ก็มันเนี่ย ได้ดักผมจริงๆด้วยนะ ก็เพราะวันนั้นน่ะ น่าจะเป็นเพื่อนผมนะ ที่ไปกับท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ย ก็น่าจะเป็น คิงนะครับ ก็มันน่าจะจำผิดคนนะ ก็ผมเนี่ยจะทิ้งศพมันไว้ตรงนี้เลยนะทุกคน เพราะว่าเราจะ ผมเนี่ยจะไม่ เผามันนะ ปล่อยให้มันเน่าอย่างนี้แหละนะทุกคน ผมเนี่ย ไม่สามารถไปหาท่านอาจารย์หมูเซอร์ได้แล้วนะทุกคน เพราะตอนนี้ผมก็ รู้สึกว่าตอนที่วิ่งหนีเนี่ย ขาผมเนี่ยจะเหยียบเข้ากับไม้นะ ก็ปวดมากเลยนะครับทุกคน ผมว่าผมเนี่ยจะขอเดินทาง กลับก่อนดีกว่านะทุกคน ต้องเดินทางกลับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะ ผมก็ คิดไว้แล้วนะ ก็เลยเตรียมมีดเตรียมอะไรมาพร้อมอยู่แล้วนะทุกคน ก็ป้องกันนะเผื่อจะเจอกับ ไอ้ผา พวกลูกน้องไอ้ ไอ้ผาไอ้โผล่นะทุกคน แต่ว่ามาเจอลูกน้องของไอ้ทองอินนะ นี่ผมเจ็บขามากเลยนะ แต่ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เพิ่งจะ ได้รู้จักกับกลุ่มของพวกไอ้ทองอินนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากลุ่มพวกไอ้ทองอินเนี่ย มันมีกัน กี่คนนะทุกคน ก็ผมคาดว่าพวกมันน่าจะ มีกัน เยอะนะ ก็ ไม่รู้ว่า ลูกน้องหอยทองอินที่ผมได้ฆ่าไปเนี่ย ได้สังหารไปเนี่ย มันได้ไปบอกที่อยู่ของ อาจารย์มูเซอร์เนี่ยให้กับพวกมันยัง ก็ถ้ามันบอกนี่ก็จะ ยากเลยนะทุกคน ก็ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็จะโดน ไอ้พวกเนี้ย มาก่อกวนตลอดเลยนะ ครับทุกคนผมน่าจะเดินทางกลับต่อเลยดีกว่านะครับ ก็ต้องใช้เวลาอีกไกลอยู่นะ ก็ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แต่คลิปเนี้ยผมก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะ เพราะตอนนี้ผมก็เจ็บขามากเลยนะครับผมก็จะรีบเดินกลับแล้วนะ ก็จะไปรีบไปหายาด้วยนะผมลืมพกยามานะครับทุกคน ครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ ก็เมื่อกี้เหมือนผมจะเจอของดีนะ อืม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้ผม